คำพูดที่เขาอยากได้ยินจากคุณที่สุดคือคำว่าอะไรขออภัยเปิดใจเขาทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย สิบเหรียญคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สองเหรียญคนธาตุดิน อัศวินถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สิบไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุไฟนะคะ ขยันอดทน เข้มแข็ง เอาจริงเอาจัง เป็นคนละเอียดรอบคอบ มาจากครอบครัวใหญ่ ครอบครัวค่อนข้างมีความสำคัญ หรือว่าครอบครัวอาจจะ สนับสนุน support คุณในหลายๆด้านนะคะ เป็นคนที่เต็มที่ทำอะไรพร้อมลุย ลุยสุดตัว ลุยแบบมีพลังเท่าไหร่ทุ่มไปเต็มที่เลยนั่นเอง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรนะคะ คิดลงมือทำ ทำอย่างเต็มที่ แล้วก็มีการคาดหวังถึงผลลัพธ์ด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ คนที่คุณอยากรู้ใจเขา เขาคือใครนะคะ ขอพลังงานของคนที่อยู่ในใจของคุณหน่อยนะคะ เขาคือใคร คนที่อยู่ในใจของคุณเขาคือใคร ขอพลังงานของเขาหน่อย หนึ่งถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก Justice พลังงานของคนราศีตุล The Chariot พลังงานของคนราศีกรกฎ สองถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ แล้วก็อัศวินถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ คนธาตุไฟราศีตุลพลังงานสวยมากๆ เป็นคนชัดเจน เป็นคนที่สู้ไม่ถอย หนักเอาเบาสู้ มีความยุติธรรมนะคะ เด็ดขาดกล้าตัดสินใจ เป็นคนที่อยากได้อะไรลงมือทำเอง เป็นคนที่มีความจริงใจ เป็นคนที่มีความแน่วแน่มากๆ รักใครรักจริง มีทั้งความดุ มีทั้งความอ่อนโยนในตัวเองนะคะ คุณเป็นคนที่ใจร้อน แต่ก็มีพลังงานของความไม่มั่นใจ มีความลังเล เขาคนนี้มีความเด็ดขาด แล้วก็พูดคำไหนคำนั้นมากๆนะคะ เรามาดูกันว่าเขาอยากได้ยินคำพูดอะไรจากคุณนะคะ คำพูดที่เขาอยากได้ยินจากคุณที่สุดเป็นคำว่าอะไรนะคะ มีพลังงานของ ครอบครัว คนรัก ความรักนะคะ พลังงานของคุณไม่ใช่คนโสดเนาะ หากว่าคุณมีคู่นะคะ ความรักค่อนข้างดี มีความดุในขณะเดียวกันก็ทนุถนอมห่วงใยคุณมากๆนะคะ บางทีอาจเป็นรักทางไกลหรือหากไม่ใช่รักทางไกลก็เป็นรักที่เขาคนนี้ดูแล take care คุณมากๆนะคะ มีทั้งมุมอ่อนโยน มุมเข้มแข็งนะคะ มุมที่รับฟังเข้าใจแล้วก็อาจจะเป็นมุมที่ควบคุมด้วยเช่นกันนะคะ เรามาดูกันว่าเขาอยากได้ยินคำพูดอะไรจากคุณที่สุดนะคะ คำพูดที่เขาอยากได้ยินจากคุณที่สุดเป็นคำว่าอะไร หกถ้วยนะคะ การดูแลกันและการทนุถนอมกันและการห่วงใยกันและกันนะคะ Temperance นะคะ สู้ไปด้วยกัน เรียนรู้ฝ่าฟันไปด้วยกัน ไม่ทอดทิ้ง ไม่ปล่อยมือนะคะ อ่อนไหว เซนซิทีฟ คิดมาก แคร์ความรู้สึกนะคะ มีอิทธิพลต่อหัวใจ ความห่างไกล ไม่ได้มีปัญหา ไม่ใช่อุปสรรค ในความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ ห่างตัวไม่ห่างใจความรู้สึกที่มียังมีถึงกัน อาจจะเศร้าบ้างเหงาบ้าง แต่จะไม่ปล่อยมือจากกันนะคะ แล้วก็ The Sun นะคะ ความสุขความสมหวังครอบครัว ความชัดเจน ยิ่งหากคุณทั้งคู่เป็นรักทางไกลนะคะ คำพูดที่เขาอยากได้ยินจากคุณมากที่สุดก็คือคนรักความรัก คำสัญญาที่มีให้นะคะ ห่างตัวไม่ห่างใจจะแคร์ความรู้สึกของกันและกันฝ่าฟันไปด้วยกัน แม้จะเป็นรักทางไกลแต่ก็มีหัวใจดวงเดียวกันนั่นเองนะคะ หากว่าเป็นรักที่อยู่ใกล้กันไม่ใช่รักทางไกล คำพูดที่เขาอยากได้ยินจากคุณก็คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จะเรียนรู้จะฝ่าฟันไปด้วยกัน ไม่เลิกลาจากกัน ไม่ปล่อยมือจากกัน สถานการณ์จะเป็นยังไงก็ตาม ไม่เข้าใจยังไงก็ตามนะคะ จะไม่เลิกลา จะไม่ปล่อยมือ จะไม่ทิ้งกันกลางทางนั่นเองนะคะ อาจจะมีนิ่งบ้างเงียบบ้าง ร้องไห้บ้าง แต่จะเรียนรู้กันไป ไม่ปล่อยมือ ไม่ทอดทิ้ง ไม่ว่าจะเป็นรักทางไกลหรือว่ารักที่อยู่ใกล้กัน คำพูดที่เขาอยากได้ยินจากคุณก็คือคำสัญญิงสัญญา ความรักที่มีให้กัน การต่อสู้ไปด้วยกัน การจะไม่ปล่อยมือจากกัน ไม่ว่าจะพบเจอกับปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตามนั่นเองนะคะ